จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นเนาะจ้ะเนาะของวันที่ยี่สิบสามธันวาคมก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้าของหุ้นไทยเย็นที่เฮาให้ไป วันที่ยี่สิบสองธันวาคมเนาะ ว่าผลออกตัวใด จากที่เฮาให้ไปเฮาก็ให้ฟันสี่วิ่งรูดห้ากับสี่ ผลที่ออกมาบนออก แปดเจ็ดเก้า ล่างออกห้าสี่จ้ะเฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็ออกห้าสี่เนาะ ก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัว เน้นตัวจอสองตัวเนาะจ้ะก็ให้สี่ห้าห้าสี่เฮาก็แตกล่างกันไปเนาะจ้ะเนาะเขาเป็นตัวเน้นตัวจอสองตัวเป็นจั่งใดเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮาก็แตกล่างกันไป ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเนาะจ้ะเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นไทยเย็นวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสามกับเด่นสี่ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสามวิ่งรูดก็ให้สี่กับสาม ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าจ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า